준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
กษัตริย์ซาโลมอนแห่งอิสราเอลทรงรักพระเจ้ามากเหมือนกษัตริย์ดาวิด ยังไม่สร้างพระวิหารสำหรับพระนามของพระเจ้าในอิสราเอลจนถึงตอนนั้น ดังนั้นประชาชนต้องนมัสการพระเจ้าบนที่สูง ซึ่งมีแท่นบูชาเหมือนปูชนียสถาน วันหนึ่ง กษัตริย์ซาโลมอนเสด็จไปที่เมืองกิเบโอนเพื่อถวายเครื่องสัตวบูชาที่นั่น เพราะที่นั่นเป็นปูชนียสถานสูง กษัตริย์ซาโลมอนทรงเคยถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวจำนวน1,000ตัวบนแท่นบูชานั้น พระเจ้าทรงพอพระทัยรับเครื่องบูชานั้น วันหนึ่ง พระเจ้าทรงปรากฏแก่ซาโลมอนที่เมืองกิเบโอนในฝัน
ซาโลมอนเอ๋ย ความปรารถนาของเจ้าคืออะไร
ขอทรงประทานสติปัญญาแก่ข้าพระองค์เพื่อที่จะปกครองประชากรของพระเจ้าให้ดี
พระเจ้าทรงพอพระทัยคำตอบของกษัตริย์ซาโลมอนมาก
เจ้าไม่ได้ขอชีวิตที่ยืนยาว หรือความมั่งคั่งให้ตัวเอง แต่เจ้าเองขอสติปัญญา เราจะทำตามคำของเจ้า เราจะให้เจ้า เราจะให้ใจที่ประกอบด้วยสติปัญญาและความเข้าใจ ซึ่งไม่มีใครที่เป็นอยู่ก่อนเจ้าเหมือนเจ้า และจะไม่มีใครที่ขึ้นมาภายหลังเจ้าเหมือนเจ้า
ซาโลมอนทรงแก้ปัญหามากมายของประชาชน ในเวลานั้นมีสตรีสองคนเข้าเฝ้ากษัตริย์ซาโลมอน พร้อมกับทารกน้อยในอ้อมแขน
เราอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน แต่เมื่อคืนทารกของผู้หญิงคนนั้นตาย
ผู้หญิงคนนั้นร้องไห้และพูดอีกครั้งว่า
เมื่อขณะที่ดิฉันนอนหลับอยู่ ผู้หญิงคนนั้นแอบสับเปลี่ยนลูกของเธอกับลูกของดิฉัน ก็โปรดช่วยดิฉันหาลูกของดิฉันด้วย
คราวนี้ผู้หญิงอีกคนหนึ่งได้ยินเรื่องนี้แล้วร้องไห้ และพูดอย่างนี้ว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ คำพูดทุกอย่างที่ผู้หญิงคนนั้นพูดเป็นการโกหก เธอฆ่าลูกของตัวเองโดยนั่งทับและอิจฉาที่ลูกของดิฉันยังมีชีวิตอยู่ เธอจึงแต่ง เรื่องโกหกเพื่อแย่งชิงลูกของดิฉันไป
ผู้หญิงทั้งสองคนทะเลาะกันว่าเด็กที่มีชีวิตเป็นลูกของตน กษัตริย์ซาโลมอนทรงครุ่นคิดอยู่สักครู่ แล้วพิพากษาอย่างน่าอัศจรรย์ด้วยสติปัญญาของพระเจ้า
นี่แน่จงเอาดาบใหญ่เล่มหนึ่งมา
ขอรับ เอาดาบมาให้แล้วครับ
คนรับใช้นำดาบไปมอบให้กษัตริย์ซาโลมอนทันที ซาโลมอนตรัสกับคนรับใช้ว่า
จงแบ่งทารกที่มีชีวิตนั้นออกแบ่งเป็นสองท่อนแล้วให้ครึ่งหนึ่งแก่ผู้หญิงคนนี้แล้วให้อีกครึ่งหนึ่งแก่ผู้หญิงคนนั้น
ทุกคนตกใจมาก หลังจากนั้นผู้หญิงคนหนึ่งร้องไห้และบอกว่า
ได้โปรดขอโปรดช่วยชีวิตทารกให้ทารกแก่ผู้หญิงคนนั้นเสียดีกว่า
แต่ผู้หญิงอีกคนหนึ่งปลายตามองและบอกอย่างนี้ว่า
ใช่ใช่แบ่งด้วยดาบเถิดอย่าปล่อยให้มันเป็นลูกของฉันอย่าให้เป็นลูกของผู้หญิงคนนั้นด้วย
หลังจากนั้นสักครู่ กษัตริย์ซาโลมอนที่มีสติปัญญาทรงพิพากษาครั้งสุดท้าย
จงให้ทารกแก่ผู้หญิงที่บอกว่าขอช่วยชีวิตทารกผู้หญิงคนนั้นคือแม่ที่แท้จริงที่รักลูกคนนั้น
เพราะฉะนั้นทารกที่มีชีวิตอยู่ก็ได้อยู่ในอ้อมอกของแม่ที่แท้จริง ทุกคนประหลาดใจในสติปัญญาของกษัตริย์ซาโลมอน อย่างนี้ท่านผู้นั้นทรงพิพากษาอย่างฉลาดโดยสติปัญญาที่พระเจ้าทรงประทานให้ กษัตริย์ซาโลมอนทรงปกครองประชาชนอย่างชาญฉลาด บ้านเมืองจึงสงบสุข ข่าวแพร่สะพัดไปยังประเทศเพื่อนบ้าน และทุกคนก็อิจฉาสติปัญญาของกษัตริย์ซาโลมอน จึงมีผู้คนจำนวนมากมาเฝ้ากษัตริย์ซาโลมอน ราชินีแห่งเชบา บรรทุกอูฐด้วยทองคำและเงินจำนวนมาก เพชรพลอยต่างๆ และเครื่องเทศที่มีกลิ่นหอม และออกเดินทางไปประเทศอิสราเอล เพื่อเข้าเฝ้ากษัตริย์ซาโลมอน ราชินีแห่งเชบา ผู้เดินทางไกลไปยังอิสราเอล เพื่อค้นหาสติปัญญา ได้ทูลถามกษัตริย์ซาโลมอนว่า
ท่านคิดว่าสิ่งที่สำคัญในโลกนี้คืออะไรคะ
ซาโลมอนตรัสตอบโดยไม่ลังเล
สิ่งที่สำคัญที่สุดในโลกนี้คือสติปัญญา
พระราชินีแห่งเชบาตรัสถามคำถามมากมายหลังจากนั้น ซาโลมอนก็ตอบอย่างคล่อง พระราชินีแห่งเชบาประทับใจสติปัญญาของซาโลมอน และสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงประทานสติปัญญาอย่างนั้นแด่ท่านผู้นั้น แล้วก็มอบของขวัญทั้งหมดที่นางนำมาให้กษัตริย์ซาโลมอน กษัตริย์ซาโลมอนตั้งใจว่าสร้างพระวิหารของพระเจ้าในครั้งนี้ ท่านทรงนำต้นไม้ที่ดีมาจากเลบานอน และทรงรับสั่งประชาชนแต่งหินและต้นไม้ ด้วยวิธีนั้นพระวิหารของพระเจ้าถูกสร้างขึ้นอย่างเอาใจใส่ในเวลา7 ปี ด้วยความรักของชนชาติอิสราเอล ในที่สุดพอสร้างพระวิหารของพระเจ้าสำเร็จแล้ว กษัตริย์ซาโลมอนพอพระทัยมาก แล้วกษัตริย์ซาโลมอนเสด็จมารวมกันที่พระวิหาร พร้อมกับชนชาติอิสราเอลทั้งหมด และนมัสการพระเจ้า
โอ้ พระเจ้าข้า ขอบพระคุณพระเจ้าจริงๆ สรรเสริญพระเจ้า
แล้วกษัตริย์ซาโลมอนก็ทรงอธิษฐานกับพระเจ้าอย่างนี้ว่า
ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอล ไม่มีพระเจ้าองค์ไหนเหมือนพระองค์ ในฟ้าสวรรค์เบื้องบน หรือที่แผ่นดินเบื้องล่าง ข้าแต่พระเจ้า บัดนี้ข้าพระองค์และประชาชนจะอธิษฐานต่อสถานที่นี้ เมื่อพวกข้าพระองค์อธิษฐาน ขอพระเจ้าทรงรับฟังคำอธิษฐานนั้น และถ้าพวกข้าพระองค์ทำผิดบาป เมื่อพวกข้าพระองค์อธิษฐานต่อสถานที่นี้ ขอพระองค์ทรงรับฟังคำอธิษฐานและคำวิงวอนของพวกข้าพระองค์ในสวรรค์ที่พระองค์ประทับอยู่ และขอทรงเมตตาและยกโทษให้พวกข้าพระองค์
กษัตริย์ซาโลมอนทรงชูทั้งสองมือขึ้นสูง และทรงอวยพรประชาชน